สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมานั่งอยู่บริเวณป้ายรถเมล์ครับที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลพระรามสองครับ ก็จะอยู่ในพื้นที่ของแขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนของกรุงเทพมหานครนะครับด้านหน้าตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของถนนพระรามสองครับแล้วก็สังเกตครับบริเวณเกาะกลางถนนเนี่ยจะเห็นเป็นเสาปูนที่ตั้งอยู่บริเวณตรงกลางนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการก่อสร้างเป็นทางยกระดับนะครับก็จะเชื่อมต่อกับทางด้านของตรงสะพานพระรามเก้านะฮะ นี่ครับบรรยากาศในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีครับหน้าห้างเซ็นทรัลพระรามสองครับตรงจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่จะมีพวกรถโดยสารสาธารณะมาจอดรอรับส่งผู้โดยสารกันพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถแท็กซี่นะครับแล้วก็ในส่วนของรถสองแถวนะครับ รถสองแถวตรงนี้นี่ก็จะไปทางพวก ตลาดบางบอนนะครับไปทางพวกโรงพยาบาลนครธนนะครับ แล้วก็นอกจากรถสองแถวรถแท็กซี่แล้วเนี่ยก็จะมีพวกรถกระป๋อนะครับแล้วก็รถเมล์นะครับรถเมล์เนี่ยก็จะมีในส่วนของรถปรับอากาศแล้วก็รถครีมแดงหรือว่ารถร้อนนะครับรถครีมแดงรถร้อนเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะก็จะมีในส่วนของสายหนึ่งศูนย์ห้านะครับสายหกแปดนะครับส่วนรถปรับอากาศที่เป็นรถยูโรสีน้ำเงินเนี่ยก็จะมีในส่วนของสายหนึ่งสี่ศูนย์นะครับสายหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็สายหนึ่งสี่สองนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศในช่วงวันสุดสัปดาห์นะครับวันนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ย เป็นช่วงวันอาทิตย์นะครับ ก็มีผู้คนมาจับจ่ายซื้อของที่ห้างเซ็นทรัลพระรามสองกันพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดนะฮะ นี่ครับป้ายรถเมล์ตรงนี้นี่เขามีการปรับปรุงใหม่ครับก็ได้รับการปรับปรุงโดยทางด้านของบริษัทเอกชนนะครับมาสร้าง บริเวณป้ายรถเมล์ที่เซ็นทรัลพระรามสองครับปรับปรุงจน มีรูปโฉมใหม่นะครับแล้วก็เป็นจุดที่ดูมีความสะอาดตานะครับแล้วก็มีความทันสมัยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นตรงฝั่งตรงข้ามนี่จะเป็นในส่วนของห้างบิ๊กซีนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้างเซ็นทรัลพระรามสองนะครับก็จะมีสะพานลอยคนเดินข้ามนะครับเดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายนะครับ จะเข้าบิ๊กซีหรือเข้าเซ็นทรัลเนี่ยก็สามารถ เชื่อมต่อถึงกันหมดนะครับ นะครับเป็นบรรยากาศของ ป้ายรถเมล์หน้าห้างเซ็นทรัลพระรามสองครับที่เขาได้รับการปรับปรุงใหม่นะครับหลังคาก็จะเป็นลักษณะโค้งนะฮะ ก็ถือว่ากันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีนะครับ ตรงจุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของ พวกจุดจอดรถตู้นะครับนะครับไปทาง ปิ่นเกล้าสายใต้ใหม่นะครับพัทยาบางแสนมบุรพานะครับ คันนี้นี่ก็จะไปทางกาญจนบุรีนครปฐมบ้านโป่งนะครับ ท่ามะกาลูกแกท่าเรือท่าม่วงนะฮะ พัทยาตลิ่งชันนะครับก็จะมีรถตู้หลายคันนะฮะ จอดเรียงรายครับ ก็คอยรับส่งผู้โดยสารไปตามพื้นที่ต่างๆนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งในกทมแล้วก็ออกต่างจังหวัดนะครับ ไปชะอำหัวหินปราณบุรีก็น่าจะมีนะครับ อย่างคันนี้นี่ก็จากเซ็นทรัลพระรามสองก็จะไปอีกห้างหนึ่งก็คือเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ก็จะวิ่งใน พื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศรอบๆนะครับ เป็นห้างที่อยู่ติดกับถนนพระรามสองนะฮะ แต่พอมีการสร้างทางยกระดับนี่ก็จะมีความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ นะครับรถตู้แล้วตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นสายหนึ่งสี่ศูนย์นะครับสายหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยจะวิ่งไปสุดสายที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ส่วนสายหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าจะไปทางมาบุญครองสวนลุมอะไรแถวนั้นนะครับแล้วก็สายหนึ่งสี่สองเนี่ยจะไปทางบางนาปากน้ำนะฮะ เดี๋ยว รู้สึกว่าจะมีที่ชาร์จ ของโทรศัพท์ด้วยนะครับ ป้ายรถสองแถวรถกระบะนะครับหรือว่ารถกระป๋อนะครับตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของ บอกพวก สายรถประจำทางว่ารถเมล์นะครับ แบบสายแปดห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ อู่แสมดำสภากาชาดไทยนะครับ จะมีจุดเชื่อมต่อไป บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ได้หมดครับ หนึ่งสี่สองครับอู่แสมดำปากน้ำนะฮะ หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสอง ห้าสองเก้านะครับปหกแปดครับมหาชัยบางลำพูนะครับปหนึ่งสี่ศูนย์นะครับอู่แสมดำอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นะครับ ก็รู้สึกว่าเขาจะปรับปรุง บริเวณป้ายรถเมล์ที่เซ็นทรัลพระรามสองเนี่ยประมาณสัก ปีสองปีแล้วนะครับ ก็ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยฮะ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดของพวกบรรดาวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็สามารถเรียกใช้บริการกันได้นะฮะ เขาก็จะมีราคาติดอยู่อย่างชัดเจนนะฮะ ในก็ทางเดินเข้าห้าง นะครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นสถานีของรถตู้โดยสารครับหรือว่า van station ครับเดี๋ยวนี้นี่ก็จะมีเป็นห้องไว้สำหรับรองรับผู้โดยสารนะครับก็จะเป็นห้องกระจกนะครับ ด้านในนี่ก็รู้สึกว่าจะมีพวกขายกาแฟเป็นตู้กดนะครับ นะครับจุดของบริเวณทางเข้าห้างเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ จุดจอดของรถตู้โดยสารนะครับ มีเส้นทางไปทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ออกต่างจังหวัดครับ ไปทั้งโซนภาคตะวันตกแล้วก็ในโซนของภาคตะวันออกนะฮะ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งห้างที่บรรดาผู้โดยสารเนี่ยสามารถเลือกใช้บริการกันได้ครับ มีทั้งในส่วนของรถเมล์รถตู้นะครับ รถกระป๋อรถแท็กซี่ นะครับรถสองแถวนะครับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะฮะ เดี๋ยวนี้นี่ก็สะดวกสบายนะครับจะไปไหนก็สามารถมาได้ครับสำหรับคนที่อยู่ในย่านของพระรามสองนะครับย่านแสมดำบางขุนเทียนนะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของป้ายรถเมล์ครับที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลพระรามสองครับซึ่งตั้งอยู่ในแขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนของกรุงเทพมหานครก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ